สวัสดียามเย็นๆค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เย็นมากเลยนะคะ แต่กูรูมาในไร่ มาในไร่เนาะ เรามาเที่ยวสงกรานต์ <laughs> แล้วเราก็มาเที่ยวในไร่นะคะ มาหักข้าวโพดฝักอ่อนหรือข้าวโพดลี่เนาะ ข้าวโพดฝักอ่อนหรือข้าวโพดลี่นะคะ พี่น้องจ๋าที่เราเอาไปแกง เอาไปผัด เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เอาไปทำอะไรก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไร่ของน้องชายเนาะ เขาก็หักไปเกือบจะหมดแล้ว แต่กูรูก็มาดูเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดฝักอ่อนหรือข้าวโพดลี่ แต่เรียกอีกอย่างหนึ่งคือข้าวโพดไร้ญาติเนาะ <laughs> ที่เขาเรียกว่าข้าวโพดไร้ญาติคือมีงานมีอะไรเพื่อนบ้านหรือญาติมีงานอะไร ถ้าเราหักข้าวโพดอย่างนี้นะ เราจะไปช่วยเขานี่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องหักข้าวโพดให้เสร็จก่อน มันจะเยอะขนาดไหน เราก็หักข้าวโพดนี้เก็บเกี่ยวให้เสร็จในวันเดียวนะ วันละฝักนะคะพี่น้อง ต้องเก็บวันละฝักวันละฝักอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เราเก็บไปแล้วหนึ่งฝัก สองฝักก็คือวันที่สอง สามฝักก็คือวันที่สาม ถ้าเราจะเอาฝักเล็กๆมันอีก เราก็เก็บแบบนี้แหละค่ะ ต้นหนึ่งวันหนึ่งก็เอาฝักหนึ่ง สองวัน ก็เอาฝักที่สองนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แต่นี่มันใกล้จะมืดแล้วนะคะ เรามาสงกรานต์แต่เราก็มาในสวนข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ อันนี้ยังเก็บไม่ได้ ไอ้นี่มันอะไรอะเขาเรียกว่าไหมมันเนาะ ไหมมันเพิ่งจะออก แต่ก่อนกูรูก็ทำนะคะ กูรูก็ทำขาย แต่เดี๋ยวนี้กูรูไม่ได้ทำเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า อย่างนี้พรุ่งนี้เก็บได้ให้ไหมมันยาวหน่อย แต่ถ้ามันยาวเกินมันแก่แล้วแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ เขาไม่เอาค่ะ บรรยากาศในสวน บรรยากาศในสวนนะคะ อันนี้เก็บอีกรอบหนึ่งก็หมดแล้วนะคะ ไปจนถึงตรงนู้นนะคะ เก็บอีกรอบหนึ่งก็หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อ๋อ เดี๋ยวจะแนะนำให้ดู อันนี้ก็คือผักกลุ่มนะคะ ที่เขาเอาไปดองเนาะพี่น้อง ผักกลุ่มนะคะ ดอกมันจะหมดแล้วนะคะ พี่น้องนี่มันอยู่ติดกับน้ำน้ำคลองอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋าแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บรรยากาศในไร่ข้าวโพดฝักอ่อนหรือข้าวโพดลี่เนาะนี่ค่ะ ฟังเสียงนก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ